สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นประจำเช่นเคยกับ Pip Runner นะประจำวันที่ 1 เดือน กรกฎาคมนะครับ9โมงกับอีก 44 นาทีที่เรามาเจอกันตรงนี้นะครับ แนวโน้มข่าวจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขาบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆครับขณะที่สมาชิกของเฟดนะครับก็ออกมาพูดเกี่ยวกับภาวะตลาดความกังวลในเรื่องของการปรับลดโปรแกรมการซื้อขายสินทรัพย์ครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อเทียบกับยูโรนะครับก็แข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะเสียโมเมนตัมในช่วงท้ายของสัปดาห์ไปเล็กน้อยครับแต่ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะดอลลาร์ก็ดีดตัวขึ้นนะครับแข็งค่าขึ้นอย่างมากนะครับจาก การสำรวจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับในมหาวิทยาลัย มิชิแกนนะครับ ที่ออกมา ผลสำรวจที่ออกมาดีกว่าคาดการไว้ค่อนข้างเยอะนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีความสำคัญต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นะครับก็มีความสำคัญต่างๆนะครับเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจทั่วโลกนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ ข่าวเด่นประจำวันนี้นะครับในโซนของยูโรนะครับ บ่าย 2:15 น.ดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของสเปนนะครับบ่าย 2:45 ครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของอิตาลีครับแล้วก็ 4 โมงเย็นครับดัชนีผู้บริโภคของยูโรครับรวมไปถึงของดอลลาร์ด้วยนะครับ 6 โมงครึ่งอันนี้ผ่านมาแล้วนะครับ เลขาธิการกระทรวงการคลังนะครับก็จะออกมาพูดสุนทรพจน์นะครับกล่าวสุนทรพจน์ แล้วก็มีในรอบ 3 ทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตนะครับของสหรัฐนะครับในรอบ 3 ทุ่มครับ มาดูวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาทีแรกนึกว่าจะมีความผันผวนของราคาค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเทรดง่ายนะครับเทรดอยู่ตามกรอบตาม range เลยนะครับ ให้ดูจาก time frame 15 นาทีนะครับ เช้าแรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับขึ้นมาจนถึงประมาณโซน 161.8 นะครับแล้วก็มาวัดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมาณตำแหน่งนี้นะครับประมาณ 23 นะครับแล้วก็ขึ้นมาจนถึง 161.8 ครับลองใช้ Fibo นะครับวัดจากตำแหน่งนี้นะครับก็คือ 23 เมื่อกี้นะครับถึง 161.8 แล้วก็จะได้เลนการวิ่งนะครับลงมาถึง 161.8 เช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างเทรดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ จาก Time Frame Day กันบ้างนะครับ Time Frame Day ปิดเป็นหางยาวๆอย่างนี้นะครับ เป็นรูปแบบของ Pin Bar นะครับ มีโอกาสเป็นสัญญาณที่มีโอกาสว่า มีโอกาสสูงครับที่จะลงต่อนะครับ ส่วนอยู่ตรงไหนจะลงนะครับ จะลงตรงไหนจะลงดัก sell ตรงไหนนะเดี๋ยวต้องไปดูใน Time Frame เล็กๆนะครับ ก็ยังมีในโซนนี้อยู่นะครับ ก็คือ เนี่ยครับโซนที่ราคานะครับปิดเหนือตำแหน่งนะครับประมาณ1เมื่อกี้ 1.32002 1.3002 นะครับ ก็ในโซนนี้เนี่ยต้องรอดูว่าราคาเนี่ยจะมีอาจไม่แน่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือ ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ลูดกลับขึ้นไปนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ในโซนนี้นะครับ จาก Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบ ที่กลืนกินแล้วนะครับ กลืนกินแท่งก่อนหน้านะครับ engulfing นะครับ ก็ รอดูนะครับ ส่วนใหญ่ engulfing เนี่ย จะขึ้นมาประมาณระยะครึ่งแท่งนะครับ ระยะครึ่งแท่งคือตรงไหนนะครับ คือประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้สายตากะเอานะ แต่ถ้าไม่ชัวร์ก็ใช้ Fibo นะครับ ระยะครึ่งแท่ง ประมาณนี้นะครับ เป๊ะนะฮะ ระยะครึ่งแท่ง ก็ขึ้นหน้า มีโอกาสที่จะขึ้นมาบริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาดูแนวรับแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะฮะ ตรงนี้นะครับ อาจจะดักเซลล์ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูสัญญาณกลับตัวถ้าเกิดบริเวณนี้นะครับ ประมาณ 1.3044 นะครับ ลองดูนะ ลองดักเซลล์ดู โซนนี้ถ้ามีสัญญาณกลับตัวนะครับ แล้วก็มาปิดข้างล่างนี้ก่อนก็ได้ครับ มาปิดตรงนี้ก่อนนะครับ รอดูสัญญาณอีกทีว่าจะทะลุผ่าน rectangle สีแดงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าผ่านไปได้นะครับ รอดูนะ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวหรือว่าถ้าราคาเนี่ยมีค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีแรงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแถวนี้ก็ปิดไปก่อนนะแต่ถ้าราคาไม่ strong move ลงมานะครับ ก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ตรงนี้มาดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะสังเกตได้ว่านะครับก็คือมันขึ้นมาแตะ trend line ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ลงทะลุ trend line ตรงนี้ลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาหา channel นะฮะของ 1 ชั่วโมงใหม่ครับ นี้ลบทิ้งไปเลยนะฮะ Ctrl B นะครับ Ctrl A แล้วก็กด delete นะครับสำหรับการลบทั้งหมด ก็ตรงนี้นะครับมันทะลุ swing low ข้างล่างนะครับทะลุ trend line ที่เป็น swing low ข้างด้านล่างมาก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้1ตำแหน่งครับ เราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยกำลังจะขึ้นมาทะลุ trend line นะจะมาทดสอบ trend line พาดผ่านนี้นะครับ ว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะถ้าดูตรงนี้จริงๆนะครับ มาแตะแล้วนะครับ มาแตะแล้ว แล้วก็ผมจะใช้นี่ครับ swing high นะครับ ถึง swing high copy ลงตำแหน่งที่1นะครับ2 3นี่เลยก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ Fibo นะครับ เพื่อหาตำแหน่งจุดกลับตัวนะครับ ที่ อย่าง 4 ชั่วโมง time frame day นะครับเป็น engulfing นะครับตำแหน่งที่สามารถจะเป็นจุดกลับตัวได้ก็คือตรงนี้นะครับ บริเวณโซนนี้ราคาอาจจะมีการ ถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะครับ อาจจะ ลงมาทดสอบตรงแนวนี้ก่อนนะครับ เพื่อ สะสมแรงนะครับทำ double bottom นะครับ ขึ้นมาในโซนนี้ ก็คือจะเป็น 161.8 ของ Double Bottom พอดีนะครับในโซน 50 นี้นะครับ แล้วก็พิจารณาโซนนี้ครับว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือไม่ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ sell ลงมาเลยนะครับ ตำแหน่งที่จะปิดก็คือโซนแรกนะครับ อาจจะเป็น Divergence ตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนที่ 2 ก็คือ 161.8 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เรามาดู time frame 15 นาทีกันบ้างนะครับ เนี่ยครับ ก็คือโซน rectangle สีแดงเนี่ยครับ ก็จะอยู่ บริเวณ โซน 50 นะฮะ ถ้าวัดจาก swing high swing low ล่าสุดนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ผมเห็น swing high swing high นะครับ swing low เอา low เทียบ low ก็ได้ครับ จะได้หรือไม่นะ นี่ยังเห็นไม่ชัดนะครับ หรือว่าจะลองเอา high เทียบ high นะครับ น่าจะมีนัยยะมากกว่านะ จากนั้นเนี่ยใช้ Fibo นะครับวาด นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าไม่ผ่าน เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ อาจจะมีนะครับลงมาข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ในโซนข้างล่างตรงนี้ครับแล้วก็ ถ้าไม่ผ่านนะครับก็ขึ้นมา 161.8 ข้างบนครับหลังจากนั้นพิจารณาโซนนะครับโซนนี้เลยว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะฮะถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็เซลลงมาเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งแรกนะครับตรงนี้ ลองใช้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับก็คือจะอยู่ใน 161.8 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะในวันนี้โชคดีในการเทรดทุกท่านครับสวัสดีครับ